สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าวงการ Forex เนี่ยมันเป็นวงการของการขี้อวดแล้วก็ตอแหลพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าความจริงให้คุณผู้ชมฟังว่านะครับ จุดตัดขาดทุนในการทำการตลาดขายคอร์สกับจุดตัดขาดทุนที่สมเหตุสมผลเพื่อใช้หาเงินนั้นต่างกัน ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่า หรือว่าแบบไหนแย่กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบให้ฟัง คุณผู้ชมมาเพื่อเอาเท่หรือมาเพื่อเอาเงิน คุณผู้ชมชอบการที่แพ้ 8 ครั้ง ชนะ 3 ครั้ง และได้ทุนคืน หรือว่าคุณผู้ชมชอบแบบชนะ 60-70%แต่พอร์ตก็โตขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่า แน่นอนครับผมว่าส่วนใหญ่อาจจะชอบแบบชนะบ่อยๆมากกว่าไหม แต่ก็ได้เงินเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้ความเท่ เราอาจจะชอบการชนะบ่อยๆ แล้วก็เทรดแบบสบายๆนะครับ คุณผู้ชมลองเลือกกันดูนะครับ เวลาคุณผู้ชมศึกษาไปเรื่อยเนี่ย คุณผู้ชมจะเจอศาสตร์ที่มันเป็นลักษณะของ sniper trade หรือว่าสไตล์ที่ risk reward เนี่ยสูงๆแบบนี้นะครับ อาจจะชอบผมก็เลยจะมาเล่าข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบให้ฟัง แบบแรกครับผมส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมจะเจอในส่วนของการตลาดเพื่อขายคอร์สหรือว่าอะไรสักอย่าง เพื่อที่แบบว่าให้ดูมีความรู้ ดูแม่น ดูเท่ ชนะและรู้สึกหล่อ โดยที่บางทีอ่ะคุณผู้ชมจะโดนเขาโกหก ไม่เชิงว่าโกหก แต่บอกไม่หมด โดยเขาจะอ้างประมาณนี้ครับคุณผู้ชม สัปดาห์นี้เท่จังเลยอ่ะแผนเราอ่ะ win rate 100%เลยโคตรเท่ แต่ความจริงครับคุณผู้ชมการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในการลงทุนเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินเป็นวันเป็นสัปดาห์ เป็นเดือนว่าชีวิตเรานั้นเป็นอย่างไร เพราะบางคนเทรดไป 5-6 เดือนอ่ะ 2-3 เดือนแรกกำไรเดือนที่ 8 เจ๊งซะอย่างนั้นนะครับเราตัดสินกันเป็นปีปีนะครับว่าแต่ละปีนั้นเนี่ยชีวิตเราในการลงทุนมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับนั่นคือจุดตัดสินนะครับมันต้องวัดกันระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น ถ้าเขาโฆษณาว่า win rate ของเขาเนี่ย 70-80% หรือว่า 90% อะไรก็ว่าไป ให้คุณผู้ชมขอดู MyFXBook นะครับ ก็จะเห็น win rate ของเขาเองว่า win rate ของเขานั้นเป็นอย่างไรในระยะ 1 ปี ซึ่งนะครับการที่เทรดรู้สึกว่าเท่ๆแบบนี้ครับผม ข้อดีของมันนะครับคุณผู้ชมคือชนะแต่ละรอบมันจะได้เยอะ แพ้ 6 ครั้งชนะ 3 ครั้ง คุณผู้ชมก็ได้ทุนคืนแล้ว ไอ้แบบซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือ win rate ของมันหรือว่าอัตราการชนะมันจะต่ำ เช่นคุณผู้ชมอาจจะเทรด10 ไม้แบบเนี้ยมันอาจจะชนะแค่ 2 ไม้ถึง 4 ไม้ แต่ว่ามันกำไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกแบบซ้ายพอไปเทรดจริงเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแพ้เยอะการแพ้เยอะมันมีข้อเสียยังไงใช่ไหมการแพ้เยอะบางทีอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ชอบความพ่ายแพ้ครับผมการแพ้แต่ละครั้งเนี่ยมันจะกัดกินใจ กัดกิน mindset กัดกินความท้อแท้ของเราแบบให้เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือข้อเสียของมันหากคุณผู้ชมรับข้อเสียของตรงนี้ได้ การเทรดด้วย sniper trade หรือว่าการเทรดด้วยแบบ stop loss สั้นๆ แล้วก็ TP ยาวๆแบบนี้นะครับผมมันก็เหมาะกับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าแพ้เยอะไม่เป็นไร ขอชนะไม่กี่ครั้งก็นั่นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ชอบความพ่ายแพ้ทิ้งแบบซ้ายไป แบบที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูในช่องทุกๆวันเนี่ยจะเป็นแบบขวานะครับก็คือเป็นจุดตัดขาดทุนที่ สมเหตุสมผลนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหาเงินเนี่ยเขาจะใช้จุดตัดขาดทุนที่มันสมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าเขาจะชอบวิธีนี้จริงๆ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีนี้ดีกว่าหรือว่าอะไรดีกว่านะครับ คุณผู้ชมลองตัดสินใจดูว่าโอเคเราเหมาะกับแบบไหน มันมีแต่เหมาะกับไม่เหมาะ ไม่มีดีกับไม่ดีนะครับ เวลาผมเทรดหาเงินจริงนะครับ ผมจะใช้จุดตัดขาดทุนที่สมเหตุสมผลนะครับ มันจะดูธรรมดา ดูเฉยๆ ดูไม่น่าสนใจ ดูไม่เท่ผมสนใจแค่เงินหรือไม่เงิน ถ้าผมได้เงินคือจบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาเทียบดูว่าพอไปอยู่บนกราฟจริงอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ ไอ้วิธีแบบขวาเนี่ยทำไมจุด stop loss หรือว่าจุดตัดขาดทุนที่มันกว้างถึงดีใช่ไหมสำหรับผมนะ ถ้าจุด stop loss ของเรากว้างหรือว่าสมเหตุสมผลเนี่ยมันจะมีระยะวิ่งให้กราฟเหวี่ยง สมมติว่ากราฟมันเป็นขาขึ้นใช่ไหม ถ้ามีระยะให้มันเหวี่ยงซะหน่อยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อไปทางเดิม มันจะชน TP เราอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งจุดตัดขาดทุนเนี่ยมันน้อยเกินไปแบบเนี้ยมันจะชน stop loss ก่อนแล้วเราจะแพ้สุดท้ายมันก็จะวิ่งทางเดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเจอเหตุการณ์ที่มันชน stop loss แล้วมันวิ่งทางเดิม เพราะ stop loss ของเขาน่ะมันสั้นเกิน ผมถึงชอบ stop loss กว้างๆมากกว่าเพราะว่าธรรมชาติของกราฟนะมันมีความผันผวน ปล่อยให้ความผันผวนทำงานของมันไป เราควบคุมความเสี่ยงของเราก็พอ ผมเป็นสไตล์นี้นะครับไปดูผ่านกราฟกันครับคุณผู้ชมว่าไปอยู่บนกราฟเนี่ยไอ้สองแบบเนี้ยมันต่างกันยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบซ้ายใช่ไหมนะครับเวลาไปอยู่บนกราฟเนี่ยครับคุณผู้ชมมันจะดูเท่ดูดีนะครับ risk reward เนี่ย15 เท่าเลยนะ คุณผู้ชมเสีย1ดอลลาร์บวกทีบวก15ดอลลาร์เท่ไหมล่ะ โอ้โห ฉันเข้าออเดอร์ได้ที่ปลายไส้TP เนี่ยสุดยอดไปเลย1ต่อ 27 นะครับ แล้วก็จะเอามาแคปภาพ แล้วก็เอาไปโพสต์โชว์ในเพจ คุณผู้ชมเห็นแบบ โอ้โห ท่าเทรดนี้มันเท่ซะเหลือเกิน คุณผู้ชมจะรู้สึกแบบนี้กับอีวิธีเนี้ย แต่ข้อเสียของมันคือมันจะชน stop loss บ่อย พออยู่บนกราฟมันจะเป็นแบบนี้ โอ้โห เสียเนี่ย เสีย 1 ได้ทีนี่คือได้ 19 โคตรเท่เลยอะนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะแบบไปทำอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวาย อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่มันไม่ดี แต่ว่าพอไปเทรดบางทีอะมันแพ้เยอะ แต่เวลาผมเทรดครับคุณผู้ชมผมจะเทรดประมาณนี้ก็คือผมจะมีระยะstop loss ที่กว้างหน่อย เพื่อที่จะให้กราฟเนี่ยมันมีความผันผวนของมันตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบ stop loss สั้นๆแบบนี้มันจะโดน stop loss ได้แต่พอมันกราฟมันทุบแบบนี้ใช่ไหมแล้วผมเข้าทางเนี้ยแล้วไป TP ตรงเนี้ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีระยะให้กราฟเหวี่ยง ถ้าเราอยู่ถูกเทรนด์นะครับมันจะถึง TP บ่อยๆ และเราจะได้เงินเรื่อยๆ แล้วก็พอร์ตโตขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับผมเนี่ยเวลาผม stop loss เนี่ยผมจะ stop ประมาณเนี้ยกว้างๆประมาณนี้นะครับเวลาผมเทรดจริง นี่ก็เป็นนะครับจุดตัดขาดทุนที่นะครับเอาไว้ทำการตลาดกับจุดตัดขาดทุนที่เอาไว้หาเงินจริงถามว่าวิธีนี้มันหาเงินได้ไหม หาได้ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าวิธีนี้มันจะเหมาะกับมือใหม่มากกว่า เพราะว่าบางทีmindset เราจะไม่แข็งแรงยังไม่ช่ำชองแบบนี้ครับผมการที่ให้ตลาดมันมีระยะเวลาของมันบ้าง ปล่อยให้ธรรมชาติของมันทำงานบ้างนะครับ คุณผู้ชมก็จะอาเทรดแล้วได้เงินอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้แพ้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แบบนี้ win rate จะเยอะกว่า แบบนี้ win rate จะน้อยกว่า ก็คือแบบอันนี้แพ้เยอะ อันนี้แพ้น้อย ชนะเยอะกว่า ลองตัดสินใจดูครับผมว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหน นี่ก็เป็นครับผมจุดตัดขาดทุนเพื่อทำการตลาดกับจุดตัดขาดทุนที่มันสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเทรดแบบนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็จะตัดขาดทุนที่แบบว่าสมมติว่าเป็นแนวรับอะไรประมาณใช่ไหมเป็นแนวรับ เป็นแนวรับ เป็น demand อะไรแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเทรดแบบนี้สมมติว่าเรา buy ตัวเนี้ย แล้วตัดขาดทุนลึกๆแบบนี้ครับผม มันจะมีระยะให้กราฟเหวี่ยงนะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าอยู่ถูกเทรนมันกำไรอยู่ดีนั่นแหละนะครับ ก็ในช่องนี้ครับผมก็จะเทรดให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอติดตามว่าการมีจุดตัดขาดทุนที่สมเหตุสมผลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับวันนี้เอาความจริงมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังประมาณนี้ครับผมลองพิจารณาดูนะครับว่าชอบแบบไหน